คือหนึ่งร้อยบาทได้ประมาณสองอย่าง ร้อยหนึ่งก็เท่ากับห้าสิบอ่ะก็เดือดร้อนหมายถึงว่าอย่างหาเงินกลับมาใช้จ่ายเงี้ยมันมันมันไม่สมดุลกัน แล้วก็ การหาเงินกว่าจะได้มามันก็ยากใช่ป่ะ พอได้มายากปุ๊บแล้วจะมาใช้จ่ายเงี้ยมันก็น้อยใช่ป่ะ การใช้จ่ายเงี้ยของมันแพงอยากบอกกับรัฐบาลว่าให้เขามาเป็นพวกเราและให้พวกเราไปเป็นรัฐบาลบ้าง <laughs> แค่นั้น ใช่เขาก็ได้รู้ไง
อืม
ใช่ป่ะ
หมายความว่าเขาต้องลงมาดูเลย
ใช่ให้เขามาเป็นพวกเรามั่งเราก็ได้ไปเป็นพวกเขามั่งเขาก็ได้รู้ใช่ป่ะ
ถึงจะรู้ นั่นคือเสียงสะท้อนของประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากราคาสินค้าที่เพิ่มสูงขึ้น กับสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน ค่าครองชีพที่สูงแต่รายได้ยังคงเดิม สร้างความกังวลใจให้กับมนุษย์เงินเดือนจำนวนมาก
ค่ารถค่าอะไรก็เพิ่มทุกอย่าง
อืม
แฟบสบู่ยาสีฟันก็ขึ้นหมดเลยอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม ไอ้ไข่แต่ก่อนนี้
อืม
ยี่แปดเดี๋ยวนี้สามห้า
อืม
สามห้าก็ลูกนิดเดียวอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
คือทุกอย่างคือคือไปตลาดอะถือเงินร้อยเดียวอะไม่พอ
ค่ะ ค่ะ
ต้องถือเป็นสามร้อยสี่ร้อยอ่ะ
อืม
เข้าใจว่าทุกอย่างมันแบบเขาเขาก็ต้นทุนมาใช่ไหม
อืม
เราเราก็คือเราก็ต้องหาเงินเพิ่มอ่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องหาเงินเพิ่มก็เหนื่อยขึ้นอ่ะ
ค่ะอืม
ต้องขยันขึ้นไม่งั้นก็ไม่พอเพราะเราต้องมีมีลูกมีอะไรเลี้ยงไหนจะส่งบ้านอีก
ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้ ก็คือค่า อืม
กินใช้อีกลูกเรียนอีกตัวเราอีก
อืม ค่ะ
ใช่ไหมเจ็บป่วยขึ้นมาค่ายาค่าอะไรอีก
อืม
ก็มีบ้างนะคะ เพราะว่า ปริมาณของสินค้าก็ลดลง แล้วก็แบบว่า
อืม
เราก็เข้าใจอีกว่าของในตลาดทั่วไปมันก็มีราคาแพงขึ้น น้ำมันแพงขึ้น ทุกอย่างมันก็ส่งผลกระทบให้แพงขึ้นน่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เราก็เข้าใจแม่ค้าว่า เราก็ซื้อในราคาเท่าเดิม แต่อาจจะได้ปริมาณน้อยลง หรือว่าซื้อในราคามาก แพงกว่าเดิม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเรา เรา
เราก็ควรจะ สิ่งไหนไม่สำ ไม่จำเป็น ไม่สำคัญก็ควรจะหลีกเลี่ยง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาแต่สิ่งที่จำเป็นสำคัญไว้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นทำให้ประชาชนหลายคนต้องเลือกที่จะประหยัดและคำนึงถึงการใช้เงินมากขึ้น เลือกซื้อเฉพาะของที่จำเป็น รวมถึงการทำงานพิเศษเพื่อหารายได้มาใช้จ่ายเพิ่มเติม แสงดาวนินจินดา ครบมุมข่าว รายงาน